สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียงวันนี้มาพบกับเสี่ยป้อมการเกษตรครับรถเกี่ยว บานเจริญครับสาขาเสี่ยป้อมบ้านหนองเดินตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนครับ ดูครับการสปีด การตีฟางครับ สนใจใช้บริการครับเสี่ยป้อม บ้านหนองเดินครับ เสี่ยป้อมการเกษตร สนับสนุนโดย เจ๊ปานครับเจ๊สุวิทย์ ให้การสนับสนุนโดยเจ๊ชมพู่ <laughs> วันนี้เกี่ยวข้าวครับ สนใจพิกัดบ้านหนองเดินครับตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนครับ เสี่ยป้อมครับเสี่ยป้อมการเกษตรครับ พอเจริญการช่างครับ รถแต่งรถซิ่งบริการครับ รับใช้บริการพี่น้องประชาชน เขตอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ นำทีมงานโดยเสี่ยป้อมครับ ปรึกษารถเกี่ยวไม่ดีรถไม่แรง มาครับมาครับรถเกี่ยวไม่แรงรถไม่แรง ตีฟางไม่ดีข้าวไม่ออก นะครับ รถไม่แรงรับปรึกษาครับ ทีมงานครับ เสี่ยป้อมการเกษตรครับ พิกัดบ้านหนองเดิ่น ตำบลเหล่าบัวบาน อำเภอเชียงยืน ชื่อจริงครับ ศิวะ วิชัยวงศ์ครับ รถแมคโครก็มีครับ รับใช้บริการพ่อแม่พี่น้องครับ ชาวตำบลเหล่าบัวบาน อำเภอเชียงยืน ชาวตำบลนาทอง หนองบัวครับ แรงไม่แรงดูเลยครับ นาดินเหนียว ดินทาม ดินทราย สู้ได้สบายครับ รับประกันคุณภาพครับ โดยเสี่ยป้อม ตอนนี้กำลังเปลี่ยนมือครับ ให้ไอ้หนุ่มไวไฟจัดการ ไอ้หนุ่มไวไฟอายุ 8 ขวบ กี้สวิตเป็นหัวหน้างาน ไอ้หนุ่มไฟกำลังแรง อายุ 8 ขวบ ฝากรับใช้บริการพ่อแม่พี่น้องครับ ทุกอย่างต้องมีการฝึกหัดพี่น้อง ปานเจริญครับ ปานเจริญ สาขาหนองเดิ่นครับ ฝากรับใช้บริการด้วยครับ เอาตามนั้นนะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่องเกษตรหมูพอเพียงเล็กๆน้อยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศรถ เบิ่งรถเกี่ยวข้าวพี่น้องพุ้นล่ะ ข้าวกำลังงาม บ่เกี่ยวบ่ได้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีครับ